สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับพบกับรายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอดแม่ผมชื่นใจชื่นใจยกมือสาธุท่วมหัวหครับงานบุญกุศลบาร,รมียิ่งใหญ่ขังสำคัญทีเดียวงานปริวาสกรรมงานปริวาสกรรมแม่เค,ครับตามภาพครับ วัดนี้วัดนี้วัดนี้ครับวันเวลาตามนี้นะครับที่ท่านเห็นนี่นะครับผมนําภาพมาให้ชมกันนะครับแบบจะจะ,จะชัดๆเลยครับบุญกุศลมากมายขอกราบอราธนานิมนต์พระคุณเจ้าองค์กรมครูบาอาจารย์ครับนะครับทั่วประเทศเลยครับมาอยู่ปะอัวิาสกร,รมครับชื่นใจชื่นใจชื่นใจ บุญกุศลยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่นะครับและสำคัญมากๆนะครับสคืน6คืน9คืน10วันครับรู้แล้วแต่จะผ่านไปได้ด้วยความตั้งใจศรัทธาประพฤติปฏิบัติและเป็นมติของสงฆ์ทุกประการโอ้โหอันนี้ สะท้อนย้อนกลับไปที่ครั้งหนึ่งนะครับผมมีศรัทธาม,มากๆลาง,งานมาบวช10กว่าวันเพื่อเข้าปริวาสกรรมแม่แล้วก็ต้องบอกว่ามีประสบะการณ์ตั้งแต่คืนแรกเลยนะครับนะครับประสบะการณ์ปาฏิหาริย์ตั้งแต่คืนแรกเลยนะครับครั้งนั้นผมอยู่ปริวาสที่วัดเกตุมดีศรีวราลามสมุทรสาครอยู่ฝั่งโคเกตครับ มีประสบการณ์ตั้งแต่คืนแรกครับหูหนึกว่าฝนตกนึกว่าฝนตกครับปูบ้บาปูบ้บาปูบ้บาบูวาบูวาเสียงฟ้าคุ่มําพุ่มพาพุ่มํานะครับเปิดโปกออกมาเปิดโปกออกมาดูว่าฝนตกกระหน่ำหนักแค่ไหนไม่มีฝนนะครับไม่มีฝนใบไม้ไม่กระดิกอะไรเลยแต่เสียงที่ผมได้ยินและพระเพื่อนที่ได้ยินอีกสองสามโปกใกล้ๆนะั้น มุดออกมาดูด้วยกันเหมือนกันนะครับอันนี้สังเกตดูได้ตอนเช้ามาคุยกันนะครับนะครับก็เป็นปาฏิหาริย์ที่มีรายละเอียดมากมายนะครับการอยู่ปริวัาสกรรมซึ่ง10วัน10คืนผมมีประสบะการณ์มากมายนะครับทุกคืนทุกวัน,นครับก็เดี๋ยวว่างๆผมมาเล่าสื่อศาส,สนา ในครั้งต่อไปแต่วันนี้มาเน้นกันถึงเรื่องงานปริวาสกรรมนะครับวัดแห่งนี้วัดแห่งนี้วัดแห่งนี้วันเวลาครับจำให้แม่นจำให้แม่นนะครับไปกราบอราธนานิมนต์ทุกท่านครับทุกองค์ครับ,บาารครูบาอาจารย์ครับไปนิมนต์อยู่ปริวาสกรรมครับเป็นสิมคลแล้วกราบอนุโมทนาสาธุในครั้งนี้นะครับ เรื่องของบุญปริวาสกรรมนั้นนอกจากเป็นการประพฤติปฏิบัติขัดเกลาให้เกิดความสมบูรณ์บริบูรณ์ทางพระสงฆ์ทางพระพุทธศาสนาแล้วยังเป็นการประพฤติปฏิบัติอยูกรรมนะครับอยู่กรรมใช้นี่กรรมนะครับในอดีตชาติ ร้อยชาติพันชาติอนเนกนันด์แต่ชาติทีเดียวครับเรียกว่าไายกรรมกันแบบเรียกว่าเป็นการประพฤติไปบัติสร้างบุญกุศลสูงสุดและโอโหสิกรรมโอ้โหต้องบอกครับว่าผมได้มีประสบการณ์และพบกับตัวเองมาแล้ว นะครับเรื่องของเวรของกรรมในการอยู่ไปวาดของพระสงฆ์ครับแหมก็ขอญาตินำมาฝากนิดหนึ่งครับงานปริวาสกรรมนะครับวัดแห่งนี้วัดแห่งนี้วัดแห่งนี้วันเวลาครับจำให้แม่นจำให้แม่นนะครับไปกาบอราตินานิมนต์ทุกท่านครับทุกองค์ครับครูบาอาจารย์ครับไปนิมนต์อยู่ปริวาสกรรมครับ เป็นสีมงคลและกับอนุโมทนาสาธุในครั้งนี้นะครับผมก็มีข่าวดีข่าวบุญที่ไหนเรื่องราวดีๆเป็นสีมงคลแบบนี้ในการทั่วไทยไปเก็บแก๊สไม่พลาดนะนมาฝากทุกท่าน,นครับพูดผิดบ้างอะไรบ้างต้องกราบขอโทษนะครับต้องขอมาลาโทษจริงๆไม่มีสต์รครับพูดจากใจออกมาครับวันนี้ต้องกล่าวคําว่าขอพระคุณสุดๆและสวัสด ดีคับ